ธนาคารกลางสหรัฐ Fed เป็นหัวใจสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลก และประธานเฟดอย่างเจอโรม พาวเวล เป็นผู้นำในการกำหนดนโยบายการเงิน อย่างไรก็ตาม โดนัลด์ ทรัมป์ อดีตและว่าที่ประธานาธิบดี ได้สร้างแรงกดดันอย่างรุนแรงต่อเฟดและพาวเวลอย่างต่อเนื่อง โดยเรียกร้องให้ลดอัตราดอกเบี้ย และวิจารณ์ว่าพาวเวลดำเนินการช้าเกินไป ทรัมป์ยังเคยพยายามปลดกรรมการเฟดบางคน เช่น ลิซ่า คุก และต้องการแต่งตั้งผู้ที่ใกล้ชิดกับตนเองเข้าสู่คณะกรรมการ การกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงความเป็นอิสระของเฟด ซึ่งแอนดรูว์ เบลลีย์ผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษ บี โอ อี ถึงกับเตือนว่าเป็นสถานการณ์ร้ายแรงที่อาจบ่อนทำลายเสถียรภาพการเงินโลก และลดความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินหลัก ทรัมป์ได้เปิดเผยรายชื่อผู้สมัครตัวเต็ง สาม คนสำหรับตำแหน่งประธานเฟดคนใหม่ ได้แก่ เควิน แฮสเซต เควิน วอช และคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ โดยเขามีธงชัดเจนว่าต้องการผู้นำที่เป็นสายพิราบ ซึ่งสนับสนุนการลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว ตลาดการเงินในปัจจุบันคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง ห้า ครั้ง ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก แต่คุณณัฐกะ สิริวัฒนเกต ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย เค ที เอ เอ็ม มีมุมมองที่แตกต่างออกไป โดยเชื่อว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เหตุผลคือ เศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้อยู่ในภาวะถดถอย และอัตราเงินเฟ้อยังคงสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ หากมุมมองของคุณณัฐกะถูกต้อง เงินดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่าขึ้น โดยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว สิ่งนี้จะส่งผลกระทบเชิงลบต่อทองคำและตลาดเกิดใหม่ ยกเว้นจีน แต่จะหนุนหุ้นญี่ปุ่น หุ้นจีน โดยเฉพาะ A-shares ที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำในจีน และ bitcoin สำหรับหุ้นสหรัฐควรพิจารณาทำกำไร และหุ้นไทยควรเน้นหุ้นปันผล เนื่องจากคาดว่าดอกเบี้ยไทยจะลดลงมากกว่าที่ตลาดคิด